ม้าแคระสุด cute ค่ะ ขวัญใจเด็กผู้หญิงนะคะ My Little Pony ค่ะ สามารถเข้าไปอยู่ในทำเนียบหอเกียรติยศของเล่นแห่งชาติสหรัฐ ประจำปีนี้ได้สำเร็จนะคะ โดยเหตุผลที่เจ้าม้าสีพาสเทล ซึ่งถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุค แปดสิบ ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ เพราะว่านอกจากจะเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิงแล้วค่ะ ยังดึงดูดความสนใจจากผู้ใหญ่ได้เป็นจำนวนมาก และยังมีการสร้างสรรค์ใหม่ๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะไม่ได้มีแต่ My Little Pony เท่านั้น ที่ผ่านเข้ามาอยู่ในทำเนียบของเล่นแห่งชาติสหรัฐได้ ยังมีเกมไพ่เฟสสิบค่ะ แล้วก็หุ่นฟิกเกอร์ Transformers ได้ขึ้นทะเบียนเป็นทำเนียบในปีนี้ด้วยนะคะ สำหรับการคัดเลือกของเล่นค่ะ ที่จะได้เข้ามาอยู่ใน National Toy Hall of Fame ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าจะต้องได้รับการโหวตสูงสุดจากผู้เชี่ยวชาญและสาธารณชน โดยทางหัวหน้าภัณฑารักษ์ของทางหอเกียรติยศของเล่น ก็บอกนะคะว่าแต่ละปีค่ะ มีของเล่นถูกเสนอชื่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก หากก็คำนึงถึงปัจจัยหลักๆ ค่ะ ก็คือของเล่นต้องวางขายมานานนะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถเติบโตมากับของเล่นนั้นได้ ซึ่งจะต้องเป็นของเล่นที่ทุกคนจดจำได้ แม้ไม่เคยมีของเล่นชิ้นนั้นมาก่อน และก็จะต้องเป็นของเล่นที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์ การเข้าสังคม และการทำกิจกรรมค่ะ